นิยม
สนับสนุนโดยวาโก้ไดมอนด์ ยู อาร์ Diamond คุณภาพคนคุณภาพสังคม สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ว้าวอะไร
พี่ตุ๊ก นี่ไง
หยุดหยุดหยุดดิฉันถามก่อนหนุ่มน้อยคนนี้คือใครคะ
หนุ่มน้อย
คือใคร
นี่ใครครับ
อ่านี่ลูกชายครับ
ชื่อ
อ่าชื่อเล่นชื่อโจ
โจน้องโจ
คุณพ่อคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นลูกหล่อหน่อยนะคุณพ่อเชียร์นี่มีลูกกี่คนนะฮะพี่ดอน
สองคนนะสองคน
ธนภพ
ธนภพโจธนภพ
มันมีสองแบบนี่คืออะไรคะโจ
ถ้าอันนี้จะเป็นแบบสดครับ
ไหนเราเปิดหรือเปล่าแบบสดพี่ชิมนี่สด
นี่ ชิมได้
เขียวนี่เป็นสด
ครับผม
สด
ส่วนส่วนคุณสีแดงนี่คือ
อันนี้
แบบผัด
เอามาผัดจนสุกแล้วครับ
เก็บได้นานว่าอย่างนี้
ก็ได้รวมเดือนนะเพราะว่าต้องแช่ตู้เย็น
แช่เย็นไว้จะอยู่ได้ร่วมเดือนเลย
อุ้ยอร่อยอ่ะ
เราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะ
อร่อยมากอร่อยมาก
ก็จะมีแบบก็จะมีแบบหนอนน้อยกับหนอนเยอะ
ไม่ไม่มีหนอนเราเราไม่ได้ตลก
เฮ้ยเฮ้ยหน้าตาดีแล้วขำด้วยว่ะ
ครับผม
ที่ไปวางขายนี่ขายที่ไหนบ้าง
ก็ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์นี้จะอยู่ที่
วัดหลวงพ่อโต
วัดหลวงพ่อโต
อ๋อที่ที่เดียวเลยเหรอครับที่เดียวเลยเหรอ
ก็มีที่อื่นด้วยครับ
แล้ววันธรรมดาอยู่ไหน
ก็จะมีที่ตลาดบางวัวมีที่แปดริ้ว ครับ
เอางี้ถ้าคนแบบดูอยู่สนใจอยากจะสั่งไปซื้อไปวางขายเนี่ยติดต่อที่ไหนยังไงฮะ
ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สอง สาม
แล้วก็
ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า หก
ติดต่อได้เลยไปวาง
แพงไหมอะแพงไหมอะ
กระปุกละยี่สิบห้าบาทก็ได้อันนี้ครับมาครับเป็นค่ารักษาพยาบาลค่ารายจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาซื้อเรียกว่าไปโรงพยาบาลนี่ไม่ต้องไปรบกวนใครฮะ
ครับผม
ก็ถือว่ารายการนี้โชคดีครับ
ครับผม
ผมโชคดีนะฮะที่มาออกรายการนี้ถ้ามีรายการอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปปลาผมไปแน่นอนดังแน่นอน
ต้องต้องบอกว่าอาดอนให้เกียรติพวกเรามากกว่ามาเปิดในรายการเรานะครับ
ก็ถือว่าผมโชคดีมีปลาร้าแล้วก็มีบรรดารายการอย่างนี้มาส่ง
อะไรอะไรเอะอะขโมยตลอดเลยว่ะ
โทษนะฮะกระปุกปลาร้าไม่ใช่ซิลิโคนนะฮะ
เอาเอาตายละขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณน้องโจขอบคุณมากค่ะลูกเอาละเรากลับที่หยุดกินก่อนแล้วไม่มีสมาธินะอาดอนเชิญค่ะ
อร่
อยแต่อร่อยจริงอร่อยจริง
เอออร่อยอร่อยมากอร่อยมากอาดอนครับ
ครับ
ลูกชายนี่ไม่คิดจะให้เข้าวงการบันเทิงมั้งเหรอ
เออหน้าตาดีมากนะ
สูงด้วย
มีใครติดต่อก็อยากจะส่งให้ไปครับอยากจะให้เขาไปเล่น
เออก็รับอ่ะนะ
มาเล่นเขาก็แสดง
แล้วแล้วเดี๋ยวก่อนเขาชอบเมียแก่ไหมล่ะ
ก็คือโถ
ก็คือโถ
แหมอาดอนหลายๆคนดูอยู่เนี่ยบางคนได้ยินมาว่าอาดอนป่วยบางทีเขาไม่กล้าที่แบบว่าจะใช้งานอาดอนไงอาดอนบอกเลยว่าตอนนี้อาดอนรับงานหรือว่าทำงานได้เต็มที่อะไรเงี้ย
แต่ดูอย่างเงี้ยยังเต็มที่อยู่เลยเนี่ย
ก็อยากจะไปให้อยากจะไปเรียกใช้ได้ตามสบายครับนะฮะไอ้เรื่องก็ขอให้มีพอมีกินมีใช้เดี๋ยวนี้เลิกการพนันทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วคนเราก็บอกว่า ผิดไปแล้วมันก็ยังมีการ
กลับเนื้อกลับ
กลับเนื้อกลับตัวได้นะฮะไม่ใช่ผิดแล้วผิดเลยไม่ใช่แก่แล้วแก่เลย
ทำไมมองเอ๊ะพอตอนแก่แล้ว
อันนั้นไม่แก่แล้ว
ปลาร้าก็หันมามอง
เชื่อผมฮะร้อยไหมไปเยอะมากเลยนะหลายกระปุกมากเลยฮะคนอื่นเขาสองเส้นนี่ของพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นขมวดเลยนะฮะ
ผมขอ
เธอไม่ได้ร้อยเลยนะ
เอาคุณผู้ชมดีกว่าคือว่าอยากให้นึกย้อนอดีตกันไปนะฮะที่เคยชื่นชอบอาดอนมากันขนาดไหนเนี่ยนะครับอย่าเอาแต่ชื่นชอบในใจตอนนี้อาดอนก็กลับมาประกอบอาชีพนะฮะมีปลาลงปลาร้าถ้าชื่นชอบจริงมาอุดหนุนสิ
อามีอะไรจะให้กำลังใจไหมคะสำหรับคนที่เขาป่วยหนักๆสมมุติเป็นอย่างอายก็ถือว่าเป็นเยอะอามีกำลังอะไรจะให้กำลังใจเขาหน่อยไหมคะ
ก็คืออยากจะให้กำลังใจเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะรีบไปตรวจซะ เป็นนิดเป็นหน่อยเป็นอย่าให้ปล่อยให้มากพอปล่อยมากเป็นเต็มที่แล้วตอนนี้มันจะแก้ไม่ไหวพอจะแก้ไม่ไหวมันก็จะลำบากใช่ไหมฮะอย่างผมนี่ถือว่าผมยังโชคดีหมอบอกว่าดีเกินคาด ฉะนั้นจะเป็นสิ่งที่เราเคยทำคุณงามความดีสร้างบุญบารมีไว้หรือเปล่าก็ไม่ทราบใช่ไหมฮะ ฉะนั้นอย่าไปท้อแท้มัน ถ้าแบบจิตใจเราเนี่ยต้องเข้มแข็ง
สดชื่นร่าเริง
ต้องร่าเริงเข้าไว้เข้มแข็งเข้าไว้นึกว่าเราไม่เป็นได้อย่างเดียว ใช่ไหมถ้านึกว่าเราเป็นเนี่ยมันหงอยเหงาเศร้าส้อยเป็นนิดเป็นหน่อยโอ้กูเป็นนี่หว่า เราเห็นเป็นอะไรพวกกูธรรมดาเราธรรมดานี่ว่าเราไม่ได้เป็นนี่เราคิดว่าเราไม่เป็นอย่างเดียว
ก็ไม่เป็นละ
มันก็ไม่เป็น
อ้าวไหนๆพูดกันถึงเรื่องมะเร็งแล้วนะคะวันนี้พี่มีเรื่องที่เกี่ยวกับมะเร็งของคุณสุภาพสตรีมาฝากกันนะคะกับโครงการวาโก้โบชมพูสู้มะเร็งเต้านม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะเรียกว่าสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด เสริมสร้างเต้านมจากการผ่าตัดมะเร็งเต้านมในโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแปดสิบพรรษานะคะของภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเขาเขาจับมือกับสถาบันมะเร็งด้วยคุณเอาซิสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะโรงพยาบาลมะเร็งภูมิภาคเครือข่ายโรงพยาบาลกรุงเทพและโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาจัดกิจกรรมวาโก้ Care Your Breast คือวาโก้ห่วงใยสำหรับเนี่ยนะคะของคุณสุภาพสตรีแล้วก็แมมโมแกรมเนี่ย saves your life นะคะแมมโมแกรมช่วยคุณได้นะคะอย่าประมาทมอบสิทธิพิเศษแก่ลูกค้าวาโก้ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ครบ หกพัน บาทนะคะต่อหนึ่งใบเสร็จรับสิทธิ์ตรวจแมมโมแกรมฟรีหนึ่งครั้งอาปาโทดีไหมล่ะโครงการ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับของผู้หญิงแบบนี้นะครับช่วยลดการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านมด้วยนะครับแล้วก็หันมาสู้มะเร็งเต้านมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับการตรวจด้วยเครื่องแมมโมแกรมเนี่ยนะฮะถือว่ามีความปลอดภัยแล้วก็มีความแม่นยำที่สูงมาก
ใช่สังเกตง่ายๆเขาจะมีโบชมพูสู้มะเร็งเต้านมนะคะ
วันนี้ขอขอบคุณมากครับแขกน่านิยม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับมาให้ความรู้นะฮะ
อันนี้ค่ะเขาดีกับเรามาตลอด His and Her Plus Point ค่ะ
ครับผมมาม่าอร่อยครับ
วาโก้วาโก้นี่นะคะโบชมพูค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ไม่มิดมิด